สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่ติดตามรับชมโชติพระบ้านๆกลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์เจดีย์ มาให้รับชมและแบ่งปันกันอีกหนึ่งองค์นะครับ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระกันเลยนะครับ พระองค์นี้เป็นวรรณะขาวเหลืองนะครับ จะมีร่องรอยการกดพิมพ์ สีสัน วรรณะ ก็จะเป็นตามที่รูปนี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์ เป็นเจดีย์ใหญ่หรือเปล่าผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับ เพื่อนๆพี่ๆลองพิจารณาดูนะครับ ร่องรอยการ หดแห้งนะครับ ของผิวนะครับ มีให้เห็นนะครับตรงนี้ ภาพเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นร่องรอยนะครับการกด ร่องรอย แยก เหี่ยว ยุบนะครับ ของผิวด้านนอกนะครับ มีให้เห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับองค์นี้ มีรอยแยก รอยหด เกิดจากความแห้งนะครับ ของผิวด้านด้านนอก ร่องรอยการกดแม่พิมพ์ ที่เต็มบ้างไม่เต็มบ้างก็ จะปรากฏให้เราเห็นชัดเจนนะครับเช่นขอบซุ้มนะครับ ซุ้มครอบแก้ว พระเกศ จะสะบัดไปทางขวามือขององค์พระนะครับ ลำคอวงแขนด้านขวา ก็จะมีร่องรอยการกด ที่ไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เหมือนกับยกบล็อกแม่พิมพ์ออกนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนะครับมีรอยแยกให้เราเห็น บ่งบอกถึงอายุของพระนะครับ องค์นี้มีความแห้ง ความหด แยกของผิว พระนะครับ ดูรวมๆก็เป็นธรรมชาตินะครับ ขอบด้านข้างขององค์พระนะครับ ด้านหลังครับ <coughs> ด้านหลังองค์พระจะเป็นลักษณะนี้นะครับ มีความแห้งนะครับของผิวพระ ขององค์พระ รอยรูพุนนะครับ ของมวลสารที่หลุดล่อนไปนะครับ นี่ครับ ร่องรอยการหลุดร่อนของ มวลสารนะครับ มีให้พบเห็นนะครับ ด้านหลัง เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับ มาให้เพื่อนๆพี่ๆรับชมและแบ่งปันกันนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ เบอร์โทรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ